สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับผมพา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 ม วันนี้ก็เราอยู่กันในตัวนินจานะครับผม153นะครับเลเวลตอนนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะพามาเปิดแสงสีเขียวนะครับผมที่มันคล้ายๆกับ แสงความดีนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแสงสีเขียวตัวนี้นะครับ เปิดยังไงนะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการเปิดมีอะไรบ้างนะครับผมวันนี้ผมจะพามาเปิดนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้ตัวเนี้ยได้ทำการเปิดไปแล้วนะครับผมนี่นะครับ เมื่อเปิดแล้วเราจะได้ buff ติดตัวนะครับผมบวก status ตามนี้นะครับผมก็คือ พลังโจมตี monster ขนาดใหญ่ 150 นะครับ พลังป้องกัน 200 แล้วก็ปราณทั้งหมด 2 นะครับ ในความเป็นจริงนะครับ พลังป้องกันกับไอ้ monster ขนาดใหญ่เนี่ย ส่วนมากมันคือกันบอสนะครับ แต่ว่า GM เคยมาบอกว่ามันสามารถกัน monster ปกติได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เงื่อนไขในการเปิดนะครับจะ ตัวละครจะต้องมีค่าพิชิต ทั้งหมดนะครับ500 ล้านขึ้นไปนะครับ เมื่อเปิดแล้วเราจะเสีย ค่าพิชิตไป 200 ล้านนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็ มีค่าพิชิตอยู่ 600 ล้านนะครับ ซึ่งตอนแรกมีอยู่ 800 ล้านนะครับ เปิดไปแล้วจึงเหลือแค่ 600 ล้านนะครับผม ก็เมื่อเปิดไปแล้วนะครับผมนี่นะครับให้เรา มันจะเป็นอันสุดท้ายนะครับ เหมือนกับการเปิด G เลยนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเปิด G นะครับผมกลับไปดูคลิปนี้ก่อนได้นะครับผม ก็นี่นะครับ เมื่อเราเปิดแล้วเราสามารถเลือกที่อันตรงนี้นะครับ อันตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยอันที่2นะครับ จอมมารโลกันนี่คือเปิด G เราจะไม่กดนะครับผมแต่เราจะมากดเปิดพิชิตเขียว ซึ่งตัวนี้เปิดไปแล้วเนาะอย่างที่บอกนะครับ โอเคกดปึ้งนี่นะครับ ตัวละครเราจะมีแสงค่าความดีเป็นสีเขียวนะครับผมเห็นไหมสวยไหมครับ งออย่างเท่เลยครับผมแสบตาจัด นี่งอ โคตรเท่นะครับผม นี่นะครับตอนปิดนะครับผมให้เราสังเกตตรงนี้นะครับผม monster ขนาดใหญ่ตรงนี้นะมันจะมีอยู่0กับ120นะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเราเปิดนะ ปึ๊บ นี่นะครับแล้วก็มันจะเพิ่มมาอีก150นะครับตามนี้เลยแล้วก็ป้องกันอีก200นะครับ ซึ่งถ้าตามที่ GM เขาเคยออกมาพูดนะครับก็คือมันจะสามารถป้องกัน monster ธรรมดาด้วยนะครับผม เหมือนกับกิจกรรมที่เคยไปถ่ายรูปที่ชอนอูนะครับ โอเคนะครับผมก็เปิดแสงเขียวก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปวิ่งก่อนนะครับ อ๋ออย่างเท่เลยครับ โคตรสวยเลยครับผม โอเคนะครับ จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ ฟาร์มเป็นสายฟาร์มแล้วก็ค่าพิชิตเหลือๆนะครับสามารถเอามาเปิด แสงสีเขียววิ่งเล่นได้นะครับ โคตรเท่นะครับผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิ่งก่อน งอ เป็นไง เป็นไง โคตรเท่นะครับผม ก็การเปิดแสงสีเขียวก็จะมีประมาณนี้นะครับผม รายละเอียดนะครับผม ก็ถือว่าผมมาทำคลิปอวดละกันนะครับผม ซึ่งตัวละครนี้ก็ไม่ใช่ตัวละครของผมนะครับ เป็นตัวละครของเพื่อนนะครับ ที่ยืมมารีวิวนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน